สิบเจ็ด ปี สามร้อยสี่สิบเก้า วัน จู๊ด เบลลิงแฮม แข้งอายุน้อยที่สุดลงสนามในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ครับท่านผู้ชม การแข่งขันฟุตบอลนะฮะชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร สองพันยี่สิบ ในกลุ่ม ดี นะฮะนัดแรกที่เวมบลีย์สเตเดียมครับประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนจู๊ด เบลลิงแฮมครับวันเดอร์คิดแห่งทีมชาติอังกฤษนะฮะทำสถิติครับกลายเป็นนักเตะนะฮะแข่งอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ลงสนามในรายการครับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปเกมดังกล่าวนะครับ กาเรตเซาเกตครับกุนซือทัพสิงโตคำรามนะฮะส่งจู๊ด เบลลิงแฮมครับแนวรุกดาวรุ่งลงสนามครับเป็นตัวสำรองแทนเฮนรี่เคนนะฮะในช่วงนาทีที่ แปดสิบสอง นะครับพร้อมกับทำให้จู๊ด เบลลิงแฮมนะฮะสร้างสถิตินะครับเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ลงสนามในศึกยูโรด้วยอายุเพียง สิบเจ็ด ปี สามร้อยสี่สิบเก้า วันนะครับซึ่งเป็นการทำลายสถิติเดิมของเยโทวิลแลมนั่นเองนะฮะดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับที่เคยทำไว้ด้วยวัยเพียง สิบแปด ปี เจ็ดสิบเอ็ด วันครับเมื่อยูโร สองพันสิบสอง นั่นเองครับเอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับจู๊ด เบลลิงแฮมนะฮะเริ่มต้นในการเป็นนักเตะเยาวชนเบอร์มิงแฮมซิตี้นั่นเองนะครับก่อนที่จะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ฮะเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับก่อนย้ายไปร่วมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะเมื่อปี สองพันยี่สิบ ครับด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับโดยถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษครับครั้งแรกนะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะฮะปี สองพันยี่สิบ นะฮะแล้วก็ประเดิมสนามนะฮะพบกับไอร์แลนด์เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนครับปี สองพันยี่สิบ นะฮะด้วยขณะนั้นนะครับเขาอายุเพียง สิบเจ็ด ปีนะครับหนึ่งร้อยสามสิบหก วันพร้อมกับทำสถิติเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดอันดับสามนะฮะที่ลงเล่นให้กับทัพสิงโตคำรามต่อจาก ทีโอ วันคอร์ดและเวรูนี่นั่นเองครับท่านผู้ชมครับและนี่แหละครับจู๊ด เบลลิงแฮมครับวันเดอร์คิดแห่งทีมชาติอังกฤษนะฮะรอแจ้งเกิดแบบเต็มตัวในยูโร สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้จอร์จโอเวอร์เฮดและทีมงานตีลังกายิงนะครับไปดูเขาเตะบอลกันดีกว่านะครับ